เฌอเบ็ทพาเนี่ย ที่เดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหตอนนี้อยู่กับพี่ออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทนะครับตอนนี้น้องเฌอเบ็ทซ้อนจักรยานนะขาจะเข้าล้อหรือเปล่าไปเราไปปั่นรถเล่นกันดีกว่าครับวันนี้เรามาอีกซอยนึงนะครับซึ่งปกติเด็กๆจะไม่เคยมานะครับไม่เคยมาซอยนี้นะครับต้องให้ผู้ใหญ่มาด้วยนะเพราะว่ามันผ่านถนนใหญ่นะครับ พอมันก็ต้องเดินประกบมาด้วยครับน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทชอบซ้อนพี่ออมเล็ตเหรอคะ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยดอกไม้สีเหลืองสวยมากเลย เฮ้ยตอนนี้แก๊งออมเล็ตนะครับก็มาเจอ ซากของเล่นประหลาดผักพันนะครับ
แล้วก็มีโดมิโนด้วยอ่ะ
โอ้ โอ้โหของเล่นของใครก็ไม่รู้นะครับ
มีโดมิโนด้วย
อุ้ย
มันเหมือนมีแบบกระโปรง
ไปเราขับต่อดีกว่าอย่าไปจับของเขาเลย
มีโดมิโนด้วยอ่ะ
ไปไป ไปนี่ครับซอยนี้ไม่มีซอยนี้ดีนะครับไม่มีรถไม่มีรถจอดเลยเนี่ย โอ้ไม่เหมือนซอยเรานะครับรถจอดเยอะนะครับ เฌอเบ็ทคะเฌอเบ็ท funny ชอบซ้อนเหรอคะชอบซ้อนพี่ออมเล็ตเหรอคะสบายไหม กอดค่ะกอดหน่อยค่ะ เอ๊ วันนี้ SHERBET FUNNY ก็ซ้อนออมเล็ตนะครับสบายมากเลยนะครับตอนนี้กำลังจะเลี้ยวกลับไปซอยบ้านเราแล้วไปแล้วกลับไปซอยเดิมเร็ว ไป โอ้ยโอ้ยจะชนกันแล้วค่อยๆค่อยๆไปซอยของเราแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องโดนนะครับ
อ่าบีบแตรส่งสัญญาณหน่อย อ่าจะถึงแล้ว อ่าเร็วตอนนี้กำลังปั่นมาแล้วครับอ่าปั่นมาเลยปั่นมาเลย เย่เราจะล้มแลไม่ล้มแลนะครับ อ่าเอาละครับอ้าวเจอตังๆด้วยสวัสดีครับ ไปอ่าปั่นไปเลย นี่ครับ เด็กๆก็ปั่นวนอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องให้ผู้ใหญ่ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันผ่านซอยใหญ่นะ นี่ น้องเฌอเบ็ทนี่ไม่ต้องออกแรงปั่นเลยนะครับสบายกว่าเพื่อนเลยอ่ะโอ้โห อ่าตอนนี้เราไปกันสี่คันนะครับ ไปปั่นดีๆอย่าเบียดกันปั่นดีๆนั่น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 จะไปตัดหน้ากันแล้วอ้าวอ้าวออมเล็ตตั้งหลักดีๆสิลูก เออตั้งหลักรวบรวมรวมปานใหม่ไป ไม่ต้องนำก็ได้ให้เพื่อนนำก็ได้พอถึงตรงแยกเราต้องหยุดกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เรากำลังไป วนนะครับถนนใหญ่ของเรา นี่ฮะ น้องเฌอเบ็ทถือกล้องไหมถือโทษ
อาจีค่ะชื่อชอบแบบพานี่นะคะ
บอเรียกเพื่อนๆหน่อย
ไปไป
ชอบแบบมาก
จะไปทำอะไรอยู่ครับบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ต่อไปคำชอจออยู่นะ
ใครขับใครขับขอดูหน่อยดิใครขับจักรยาน
กระแดง่
นี แล้ว SHERBET FUNNY ซ้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สบายเลยนะคะมาพ่อเอ็มถือให้จะได้กอดถูก บาย สวัสดีครับสวัสดีครับไปเร็วไปเร็ว เอาละครับ มีรถหรือเปล่า อ่าไม่มีรถนะครับไปได้ไปได้ไม่มีรถ แรงมาก โอ้โหจักรยานนัดเท่มากเลยครับ
ไปซอยนี้ตังเหรอ
อ่าอย่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่ไปไกลครับ ห้ามไปไกลนะครับอ่าโอ้โหแต่ซอยนี้แจ่มสุดๆครับไม่มีรถครับเอาเขาแข่งกันแล้วครับไม่มีรถเขาแข่งกันแล้วโอ้โห ออมเล็ตนะครับมีน้องซ้อนมาด้วยก็เลยไม่ขับเร็วใช่ไหมเป็นห่วงน้อง SHERBET FUNNY ใช่ไหม นี่ครับน้อง SHERBET FUNNY กำลังแคะขี้มูกมากินอยู่นะครับผม <laughs> สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
รักพี่ออมเล็ตไหมคะ รักน้องไหมคะ
รักค่ะ
รักกันก็ต้องดูแลกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะนี่ครับเด็กๆก็ปั่นจักรยานไปด้วยกันอย่างมีความสุขครับส่วนเฌอเบ็ทก็กำลังกินขี้มูกอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม ดูดิแคะใหญ่ยังเลยแคะอย่างเมามันเลยแคะจมูกบานหมดแล้วหยุดแคะได้แล้ว <laughs> อ่าแล้วกลับไปหาแม่อูกันนะครับแม่อูรออยู่ละเนาะ เหนื่อยยังคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยเนาะจักรยานคันนี้มันดีไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
โอ้โหรู้ดิ
ถ้าถ้าให้พ่อเอ็มขี่นะ แล้วออมเล็ตเดินเหนื่อยมาก
นี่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 ดูดูตะกร้าก็มีของเล่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
มีโดนนี่ด้วยเอ้ย มีนี่ด้วยค่ะ
อืม โอเคนะครับเราก็จะกลับไปที่รถแล้วอ่ะคลิปนี้พ่อเอ็มกับ น้อง SHERBET FUNNY กับพี่ออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามมาจากช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย